สวัสดีเด้อจ้า พ้อกันอีกแล้วค่ะ กับเอื้อย Tutaphafan อันเบิ่งฟังเสียงอัน พี่นกร้องเพลงให้ฟังค่ะ ตอนเช้าๆเนาะค่ะเนาะ อ้าวแฟนเอื้อยเพิ่งเพิ่น <laughs> ทำความสะอาดสวน <laughs> เพิ่นว่าบ่ต้องซอยดอกตัวน่ะอัดคลิปก็ไปเลิศเพิ่นว่า อันเขี่ยไม้อะน่ะค่ะ มันขึ้นตามอันหัวตามแต่เพิ่นเลยไปดึงออก ถ้าบ่ดึงออกก็มันก็เต็มเนาะค่ะเนาะ เพียแต่เอื้อยน่ะกลับมาก็ห้าเดือนนะคะ เมื่อวานนี้มันก็ ปัดเบอร์มงเบอร์ไม้ออก มื้อนี้เพิ่นเลยออกมากินอันนั่งกินกาแฟเมื่อกี้แล้วเลยไปค่ะมื้อนี้มาถ้วยนี้เอื้อยน่ะพามาอัดอันม่วนๆเนาะค่ะเนาะกินกาแฟนำเอื้อยเด้อค่ะเด้อมาเด้อดื่มกาแฟสวนหลังเฮือนนะจ้า Is that fail of ni? Fail. Fail. โอเคฟอนนกเมโอเคมาค่ะ มาหูบกาแฟกับเอ้ย Tutaphafan เนาะจ้ะเนาะโอ้ยหอมๆค่ะมีแฮงมีแฮงมื้อนี้อันบ่ได้ไปเหลือเด้อค่ะมื้อนี้มื้ออื่นพู้นจะน่ะไปมื้อนี้ก็เอ็ดหั้นเอ็ดนี้เนาะค่ะเนาะท่าเอาของแฟนเอื้อยเพิ่นสั่งอัน สั่งของไว้เพิ่นเอามาส่งค่ะตั้งแต่สิบโมงเช้าฮอดอันบ่ายสองโมงครึ่งเพิ่นบอกมาจะคำว่าเพิ่นเอามาฮอดพี้มันก็เมลมาอีกเนาะค่ะเนาะก็เลยก็เลยท่ากันค่ะบัดนี้เพิ่นจักหน่อยตอนบ่ายๆเพิ่นอ้ายเขยน่ะมาหาสุโตอยู่เรือนอยู่ว่าอยู่ว่าน่ะมาหาเลยกินข้าวนำเพิ่นบอกตอนก็สิบ่ายๆพู้นล่ะค่ะ ก็บ่ได้ออกไปกะเหลือเนาะค่ะเนาะ เอ้ยก็มื้อเช้านี่ตุ๊กตาก็ไปส่งหลานสาว ไปจ่ายกับข้าวเขาเอ้ยก็ได้เขาเข้ามาก็มาซื้ออันตู้เย็นไว้เนาะค่ะเนาะว่ามื้อแลงนี้นะย่างอันบาร์บีคิวกินกันเพราะว่าเฮ็ดง่ายๆสินะคะ เอ้ยก็บ่ได้ซื้อของเข้ามาเยอะหรอกค่ะกินเฉพาะมื้อนี้เนาะค่ะเนาะ มื้ออื่นถ้าว่าอันนั้นก็จั่งไปมื้อเพราะว่าตู้เย็นก็น่าได้ปิดเพิ่น มื้ออื่นนี่ก็ช่องฟรีซอันแต่ก็เอ้ยก็ปิดแล้วก็ทำความสะอาดค่ะ เพราะว่ามันยังมีขนมปังอยู่ก็เลยยังบ่ได้ปิด ก็มื้ออื่นก็เอาออกหมดเนาะค่ะเนาะเพราะว่าบ่ได้บ่ได้เอาเครื่องตู้เย็นตู้แช่แข็งนี้บ่ได้เสียบไว้ว่างั้นเถอะไปก็ต้องเออพันละลายแล้วเอ้ยก็มาทำความสะอาด แล้วก็วันพุธ วันพุธก็ตอนเช้าแฟนเอ้ยเพิ่นไปหาหมอเนาะค่ะเนาะ หลังจากนั้นก็ตอนเอ้ยว่าสิบ่ายๆพู้นล่ะค่ะก็ออกอันเดินทางกัน ไปท่าเรือไปท่าเรือแล้วก็อาจสิไปท่าเรือแต่ว่าเอาเรือออกแล้วก็ไปเก้อหม้องที่ว่าเพิ่นน่ะเข้าอันที่เพิ่นกักน้ำน่ะค่ะแล้วก็จั่งมื้ออื่นแต่เช้าก็ออกเดินทางไปล่องยาวไปเลยค่ะห้าเดือนค่ะ ล่องไปก็ประมาณ สามสี่ มื้อเนาะค่ะเนาะก็ไปฮอดอันหม้องที่ว่าอันอายอายอายเขยอยู่ แล้วก็ก็ไปกินกาแฟกินข้าวกินตื่นเนี่ยค่ะเนาะก็พอเราไปเที่ยวจากนั้นเอ้ยก็ล่องออกไปเข้าทางเบลเยียมก็เลยไปเลยค่ะยาวเลยก็ใช้เวลาก็ห้าเดือนค่ะ ก็เบิ่งซะก่อนว่ามันน่ะเป็นสิเลยเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็เว้าแล้วเว้าอีกเด้อค่ะแล้วก็อย่าเบื่อกันเด้อค่ะคำว่าเพื่อนๆเข้ามาเบิ่งอันเอยหรือมาทักเอยเนาะค่ะเนาะมาทักเอยตุ๊กตาแล้วบ่เห็นเอยตอบก็อย่าเครียดด้วยกันเด้อค่ะเด้อแล้วเอยแฮ่งค่อยๆอันตอบไปค่ะคำสั่งก็ส่งหัวใจให้เนาะค่ะเนาะอาจสิบ่ได้เขียนแต่เลยเยอะแยะเนาะค่ะเนาะเพราะว่าอันมันก็จำกัดเพราะเราไปสองคนเราก็ต้องเบิ่งช่วยกันว่างั้นเถอะไปการล่องเรืออันเบิ่งอันขาไปขามาเนาะค่ะเนาะก็อาจสิบ่ได้ยินอันมือถือเยอะค่ะเพราะว่าเราไปหน้าน้ำมันก็เป็นสิ่งแปลกใหม่ก็ต้องเบิ่งช่วยกันเบิ่งซิค่ะก็แต่เอยก็สิลงคลิปอยู่ดอกค่ะแต่ว่าส่วนมากสิเป็นคลิปสั้นดอกเอยคิดว่าแบบนั้นคลิปยาวๆนี่เอยสิบ่ค่อยลงดอกเพราะว่ามันมันใช้เวลามันกินเวลาเนาะค่ะเนาะเพื่อเพิ่นน่ะส่งต่อไปแล้วมันช้าซิคลิปสั้นนี่มันก็ยาวมันก็ไวดีเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าการเข้าไปทักเพื่อนอันเบิ่งเฮือยาวๆนี่อาจสิบ่ได้อาจสิน้อยลงเด้อค่ะเด้อเพราะว่า มันก็สิเอ็ดอันมันก็บ่ยากดอกค่ะแต่ว่ามันเฮาพันน่ะเฮาไปบ้านเฮาพันน่ะมานั่งจิ้มกะมันก็กะไหลเนาะค่ะเนาะแล้วเอื้อยก็ต้องเบิ่งทางเบิ่งเตอช่วยกันกับแฟนเอื้อยว่างั้นน่ะปะแล้วเฮาเอื้อยก็พันอยากเบิ่งอันธรรมชาติอันเตอไปซั้นค่ะก็บ่เว้ากันเด้อค่ะก็บอกก่อนล่วงหน้าแล้วจั่งนั้นเพราะว่าอ้าวเฮาเข้ามาทักลาวแล้วเราอันเราเป็นเตอคือบ่ตอบจักเทื่ออีนายอันนี้เพราะว่าเพราะว่าเครียดเธอก็มีก็บ่เครียดก็อย่าเครียดกันค่ะ อันถ้าเข้ามาทักกันแล้วมันก็หมุนเวียนกันก็มันก็ต้องจิ้มมากันอยู่ดีเนาะค่ะเนาะอันว่าเข้ามาเรือนมาอันนั้นแล้วก็มันเป็นระบบปกติแล้วก็เราก็หมุนเวียนเบิ่งกันอยู่ดีค่ะมันก็บ่ได้ไปกันเลยว่าเพราะมันเป็นโลกสังคมออนไลน์ที่ว่ามันกว้างเนาะค่ะเนาะมันกว้างแล้วมันหมุนกันถ้าเราเข้าไปอยู่นำระบบของอันหมู่ของคู่ของเพื่อนๆเข้ามาอยู่ในระบบของเอื้อยมันก็หมุนขึ้นมาอยู่นั้นเนาะค่ะเนาะก็บ่ว่ากันค่ะ อันนี้ก็เล่าให้ฟังค่ะบอกแล้วเด้อจ้ะเด้อ <laughs> กาแฟก็หมดไปหนึ่งถ้วยแล้วเด้อค่ะอากาศก็มันดีดีมื้อนี้อยู่นำทางเรือนเอื้อยนี่อากาศมื้อเช้านี่เป็นฝนปรอยๆหน่อยหนึ่งค่ะปรอยก็บ่แม่นเยอะหรอกค่ะส่วนนำเรือนเอื้อยนี่ก็แฟนเอื้อยก็เปิดอันน้ำสปริงเกอร์รดให้มันหญ้าเพราะว่ามันแห้งเนาะค่ะเนาะมันฝนบ่ตกมาเหิงอันฝนลงพอเป็นอันบ่เปียกน่ะค่ะพอเป็นฝอยๆหน่อยหนึ่งบ่ฮอดสิบนาทีเลิศเซาซะก็ได้ดีที่ว่าแฟนเอื้อยมาเปิดสปริงเกอร์รดหญ้าอันอันนี้มันก็เลยดูชุ่มฉ่ำเนาะค่ะเนาะคับซ้ำมันสิเป็นแบบแห้งๆอะน่ะค่ะก็เพิ่นเปิดไว้ครึ่งชั่วโมงเพิ่นบอกเอื้อยก็ไปส่งหลานน้อยมาเพิ่นก็ปิดแล้วล่ะค่ะก็เรียบร้อยก็บัดนี้เอื้อยก็เฮ็ดหั้นเอื้อยก็เตรียมของเอื้อยหมดแล้วล่ะค่ะทุกอย่างก็พร้อมค่ะพร้อมที่จะออกเดินทางเนาะค่ะเนาะก็แฮปปีค่ะตามอันสไตล์เอื้อย Tutaphafan ก็ไปเที่ยวเนาะค่ะเนาะล่องเรือไปฝรั่งเศสตอนใต้ค่ะเอื้อยก็ได้ก็ สี่พัน กว่ากิโลเมตรเด้อค่ะแต่ว่าเรือมันช้าเนาะค่ะเนาะเพราะเราไปทางน้ำถ้าไปทางรถยนต์ก็มื้อกว่าสองมื้อที่สองก็ฮอดซี้ค่ะอันนี้เราไปทางน้ำก็ใช้ระยะเป็นระยะเป็นเดือนๆแต่ว่ามันก็งามไปอีกบรรยากาศหนึ่งเนาะค่ะเนาะเพราะว่าเอื้อยเพิ่นมักแบบนี้เอื้อยชอบแบบนี้ซี้นี่ค่ะก็ได้มีโอกาสทำก็ต้องขอบคุณแฟนเพิ่นหลายๆค่ะอันนี้ก็เว้าแล้วเว้าอีกค่ะ <laughs> ก็มีแต่คำว่าขอบคุณแล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆเนาะค่ะเนาะที่เข้ามาทักทายเอื้อยมาเบิ่งเอื้อยเนาะค่ะเนาะเว้าภาษาอันภาษาพื้นบ้านภาษาพื้นเมืองเนาะค่ะภาษาญ้อแม่นบ่คะ ญ้อนครพนมเนาะค่ะเนาะ เว้าภาษาอันอันนั้นก็ฟังกันไปค่ะลางคนมันก็ว่าเออจักเลาเว้าเต๊อะก็บ่ว่ากันเนาะค่ะเนาะ ก็คือตามสไตล์ว่างั้นไปสไตล์เผอสไตล์มันค่ะ แต่ว่าเราก็ happy เนาะค่ะที่ได้เจอกันมีความสุขเนาะค่ะ ความสุขเล็กๆน้อยๆนี่เราก็ต้องทำเองเนาะค่ะเนาะมันบ่มีเผอมาทำให้เราเด้อค่ะ ความสุขนี้ต้องทำเองอย่าค่ะอยากสบายก็ต้องทำเองเนาะค่ะเนาะขยันหมั่นเพียรอยากอันบ่อยากสบายก็ แล้วแต่เจ้าเนาะค่ะเนาะก็มันก็ได้ มันก็เป็นคำพูดที่ง่ายๆเนาะค่ะแต่ว่ามันก็กินใจ อยากสบายเราก็ทำบ่บ่อยากสบายเราก็เฮ็ดเอาเนาะค่ะเนาะเราก็ แล้วแต่แล้วแต่ตัวบุคคลว่างั้นเถอะปะเราก็บ่ว่ากันใหญ่แล้วนี่ไปบอกกันบ่ได้เด้อค่ะ ถ้าว่ายังน้อยนี่ยังยังบอกกันได้อยู่เนาะค่ะยังยังเตือนกันอยู่แบบนั้นแบบนี้ถ้าเพิ่นน่ะทำตามก็ทำเนาะค่ะเนาะถ้าว่าเราใหญ่ยิ่งว่าเกินหลักเป็นวัยคุณสอเนาะไปบอกนี่ก็บ่มีเพิ่นบ่มีเพิ่นยอมรับเพิ่นแล้วค่ะเพราะว่ามัน มันแก่เกินวัยที่นำมาสอนกันแม่นบ่คะเว้าตรงๆ คนก็บ่อยากฟังเด้ค่ะถ้าว่าไปอัน เว้าเยอะๆนี่เพิ่นก็รำคาญเด้อที่เอื้อยสังเกตเบิ่งเอื้อยก็เอาบรรทัดฐานเอื้อยเป็น เป็นตัวนำเนาะค่ะเพราะว่าถ้า อันก็เปิดรับเสมอค่ะแต่ว่าถ้าเราไปย้ำคิดย้ำคำเนาะค่ะเนาะเฮ็ดแต่อันนั้นก็ ไปสอนไปเตือก็ สิบ่รับค่ะหัวสมองนี่สำหรับเอื้อยนี่ก็คือเราทำที่ตามสบายเนาะค่ะเนาะของเราว่าซั่นเถอะปะก็ชีวิตเพื่อชีวิตมันเนาะค่ะเนาะก็ทำในสิ่งที่ตัวเองต้องการทำแล้วก็ชอบทำแม่นบ่คะ เพราะฉะนั้นก็ถ้าอย่างน้อยอย่างหนุ่มนี่ก็ เพิ่นบอกเพิ่นสอนนี่เพิ่นก็สิรับอยู่ค่ะบัดเรา วัยรุ่นคุณโสเยอะขึ้นแล้วก็รับอยู่แต่ว่ามัน น้อยเอื้อยว่าที่มาสังเกตเบิ่ง บ่แม่นแต่โตเอื้อยเด้อค่ะ เพื่อนฝูงคือกันถ้าว่าเราไปเว้าเยอะก็ หรือว่าไปอันนั้นเรื่องเยอะก็ ถึงจะเป็นเพื่อนกันก็เบื่อกันคือกันค่ะแม่นบ่คะที่ที่เอื้อยมานัก นั่งพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเนาะเพราะฉะนั้นก็ อันให้มันสมควรเนาะค่ะเนาะอย่าเยอะไปอย่าน้อยไปให้มัน บาลันซ์กันให้มันพอดีพอดีเนาะค่ะเนาะแม่นบ่ อะ จักละเว้าแต่ละเอื้อยตุ๊กตาก็หลายอันมักไม้แม่นบ่คะ <laughs> อะ คลิปนี้ก็เฮอเพื่อนๆทุกบ้านทุกคนมีความสุขเนาะค่ะเนาะ มีความสุขในสิ่งที่ตัวเองอยากทำแล้วก็ชอบทำค่ะ แล้วเอื้อยตุ๊กตาพาฝันก็สิบอกว่าพ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้าสวัสดีค่ะ